เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาเติมพลังให้กับชีวิต เติมความหนักแน่น เข้มแข็งให้จิตของเรา มันพร้อมที่จะขับเคลื่อนชีวิตที่ยังต้องดำเนินต่อไปนะคนที่จะสามารถฝ่าฟันคลื่นลมพายุมรสุมแห่งชีวิตไปได้ด้วยความเรียกว่าพอที่จะต้านทานต่อสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะใครก็ตามที่จะผ่านไปได้โดยไม่บอบช้ำไม่เจ็บตัวเนี่ยนะมันก็ต้องมีความมั่นคงเข้มแข็งพอสมควรนะหรือถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะใครก็ตามที่อย่างน้อยมีความอดทนนะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม มันจะหนักหนาแค่ไหนก็ตาม ขอให้มีความอดทนนะไม่ยอมแพ้เนี่ยถึงแม้จิตใจมันจะโดนกระทบกระเทือนโดนอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะๆเนี่ยผ่านเรื่องราวปัญหาอุปสรรคมากมายนะแต่ถ้าแต่ถ้าสามารถอดทนให้มันผ่านไปได้เนี่ยคนคนนั้นนะก็จะหนักแน่นขึ้นนะเข้มแข็งขึ้น สังเกต คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แบบขึ้นมายืนอยู่ เป็นในระดับผู้นำก็ดี หรือขึ้นมาในระดับ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ ไปสืบประวัติ นะถ้าสืบประวัติดูคนเหล่านั้นเนี่ย ไม่ค่อยจะได้มาด้วย อะไรง่ายๆนะ ล้วนแล้วแต่ต้องผ่าน อุปสรรค ผ่านความล้มเหลว ผ่านปัญหาสารพัด นะถ้าเป็นทางธุรกิจ ส่วนใหญ่ก็ล้ม ล้มละลายกันมาก็มี นะติดหนี้เยอะแยะมากมาย แต่สุดท้าย นะที่ ผ่านมาได้ นะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาจน มายืนอยู่ในระดับ ที่ มั่นคงนะประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่า เหตุปัจจัยคงจะมีหลากหลาย แต่สิ่งหนึ่งที่มี อยู่ในประจำของทุกๆคนก็คือ นะความไม่ ไม่ล้มเลิกนะไม่ท้อถอย นะอาจจะมีช่วงบางคราวที่ท้อถอยบ้าง แต่ว่าไม่ยอมแพ้ นะ แล้วก็อดทน ฝ่าฟันคลื่นลมมรสุมชีวิต นะ เมื่อ เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านไปคลี่คลายไป อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยนึกว่ามัน มันหนักหนาเหลือเกินนะทำไมต้องเจอ ทำไมเราต้อง เจอสิ่งเหล่านี้ นะทำไมต้องเกิดกับตัวเรา นะแต่ถ้าใคร ผ่านช่วงนั้นไปได้ นะ มันเริ่มคลี่คลายไปนะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะ ที่ พอรับมือได้เนี่ย นะ คนคนนั้น จะได้พัฒนา ความ แกร่งขึ้นมานะมันจะเป็นคนที่แกร่งขึ้น มีภูมิต้านทาน นะ มี เหมือนจะเรียกว่ามีวัคซีน นะที่จะทำให้ มันรู้สึกเองเลยว่า นะ อะไรอะไรที่ ผ่านมาในชีวิตเนี่ยนะมันเป็นเครื่องหล่อหลอมให้ เรากลายเป็น บุคคล ที่ มั่นคงนะไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆเรื่องเดิมๆที่เคยเจอ เคยเป็นปัญหามาเนี่ย ถ้าเจออีก ก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้ยากอะไร นะ นะถ้าเจอที่มัน ง่ายกว่าเดิมก็กลายเป็นของสบายเลยนะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะนี่แหละกว่าจะไปถึงจุดจุดนั้นได้ ก็ต้องผ่านมรสุม ผ่านสารพัด ที่จะเป็น นะเป็นตัว ขัดเกลาแล้วก็เสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้กับชีวิต นะอันนี้สำหรับทางโลกจะเป็นแบบนั้น แต่ในทางในทางธรรมะ ในทางจิตใจเนี่ย ก็ มีส่วนคล้ายกันอยู่นะเพียงแต่ว่า มันจะไม่ใช่เรื่องของ ภายนอกเศรษฐกิจธุรกิจอะไรก็เป็น อย่างหนึ่ง นะแต่ในทางธรรมะ ในทางจิตใจแล้วเนี่ย นะสิ่งที่เข้ามา ทดสอบจิตใจ นะบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นเรื่องของอุปสรรคทางธุรกิจ นะแต่มันจะเข้ามาทดสอบจิตใจในรูปแบบ นะคนใกล้ชิดบ้าง คนที่เราต้องไปเกี่ยวข้อง คนที่เรามีความ สัมพันธ์ผูกพันด้วย นะจะเป็นสามีภรรยา เป็นลูก นะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นคนที่ใกล้ตัวเรา นะก็อาจจะ ด้วยความที่มันเป็นความผูกพัน เป็นความเกี่ยวข้องกัน นะและความผูกพันความเกี่ยวข้องกันเนี่ย ยิ่งผูกพันมาก นะ รักมาก นะก็ถ้ามันมีปัญหากับคนเหล่านั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับมีปัญหากับ จิตใจของตัวเราด้วย นะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของ คนทั่วๆไป แล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติเลยนะความรักความผูกพัน นะ ตราบใดที่เรายัง มีสิ่งเหล่านี้อยู่ นะเมื่อมีการกระทบกระเทือนต่อคนที่เรารัก คนที่เรารู้สึกผูกพันเนี่ย มันก็ย่อมกระเทือนมาถึงจิตใจของตัวเราแน่นอนนะ อันนี้ในทางคนที่เรารัก แต่ถ้าเป็นในทางตรงกันข้าม นะบางทีบางครั้งเราก็ มีความคาดหวังปรารถนา นะ ให้คนที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยต้องเป็นไปในอย่างที่เรา อยากให้เป็น และถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้น มันก็มีความกระเทือนเข้ามาถึงจิตใจเราเช่นเดียวกัน นะ นะความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นไปในสองลักษณะนี้ นะ อยากให้เป็นบางอย่างแต่ไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็นบางอย่างแต่มันเป็นขึ้นมานะ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแต่มันเกิดขึ้น อยากให้ คนที่เรารัก คนที่เรารู้สึกดีด้วย นะเป็นไปในทิศทางที่ตัวเราต้องการ นะมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะนี่แหละคือ คือสิ่งที่เป็น ไปอยู่ในชีวิตของหลายๆคนนะ แล้วมันก็จะเป็นตลอดไปถ้าตราบใดที่เรายัง นะมันยังมีเชื้อของความ ผูกความพันกันอยู่นะความเกี่ยวข้องกันเนี่ย ทีนี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้อง อาศัย หลายๆอย่างที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ นะต้องอาศัย หนึ่งก็คือตัวเราเองต้องฝึกจิตใจให้เข้มแข็งหนักแน่นขึ้นมาด้วยตัวเองให้ได้ก่อน นะพัฒนา สติ พัฒนากำลัง ใจ กำลังของสมาธิ นะที่ฝึก ต้องผ่านการฝึกให้มีขึ้นมานะและใช้สติใช้สมาธิที่ฝึก บ่อยๆฝึกมากๆที่มีพลังขึ้นมาจากความนิ่งแล้วเนี่ย เข้าไป อยู่กับความเป็นจริงให้ได้ นะเข้าไปอยู่กับโลกของความเป็นจริง นะที่เราฝึกกันเนี่ย มันเป็นโลก จำลองนะเป็นโลกจำลองที่เรากลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับ ลมหายใจ อยู่กับธรรมชาติของร่างกายตัวเองเนี่ย เป็นแค่ โลกสมมุติ เป็น สิ่งที่ เรายังอยู่ตัวคนเดียวอยู่ ก็เพื่อให้จิตของเรามันเข้มแข็งขึ้น แต่เราก็จะต้องเอาไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้ด้วย นะ เมื่อจิตมีพลังมีความเข้มแข็งมากขึ้น ก็เข้าไปอยู่ในชีวิตจริง เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องไปเจอเจออยู่เนี่ย คนที่มีความผูกพันรักใคร่กับตัวเรา หรือคนที่อาจจะไม่ได้ ถึงขั้นรักใคร่ผูกพัน แต่มันต้องเจอต้องเจอต้องเกี่ยวข้องกัน เราต้องเอาจิตที่มีพลังนี้ เข้าไป เรียนรู้ความจริงของ คนเหล่านั้น ของธรรมชาติเหล่านั้น นะ แล้วก็ ฝึก ถอนตัวเองออกมาจากความผูกพัน ให้ได้ นะความรักความเมตตายังคงมีอยู่ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง ละเลิกสิ่งเหล่านั้น นะแต่จะต้องถอดถอนความผูกพันแบบ ครอบครอง นะความผูกพันแบบเราเป็น เจ้าของคนเหล่านั้น นะหรือคนเหล่านั้นเป็น สิ่งที่เรา ใส่ชื่อเข้าไป เป็นลูกของเรา เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา เป็น สามีเป็นภรรยาของเรา นะต้อง ฝึกให้จิตมีสติแล้วก็ถอนคำว่าของเราออกไปให้ได้ ให้มองว่า คนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย เขาก็มีชีวิตของเขาเองนะ เขาต่าง เกิดมา มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งสร้างให้เขากลายเป็นคนคนนั้นขึ้นมานะคนเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่มีวิถีชีวิต เส้นทางของตนเอง นะเราไม่ใช่เป็นผู้ กำหนดชีวิตของใคร นะลำพังตัวเราเองจะกำหนดชีวิตตัวเองก็ยังถือว่ายากมากแล้ว ที่จะให้มันเป็นไปในทิศทางที่เจริญขึ้นดีขึ้นเนี่ย คนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะต่างคนต่างก็ต้องมี เส้นทางของตนเอง นะมีวิบากกรรมที่แต่ละคน ได้ นะ มันเก็บเอาไว้ซ่อนเอาไว้อยู่ภายในจิตของทุกๆคนที่จะต้อง วันหนึ่ง จะต้องไปรับ วิบากกรรม นะจะอดีต ในปัจจุบันในชาติหรือในอดีตชาติก็ตาม นะแต่ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีเส้นทางของกรรมที่ไม่เหมือนกัน การได้มาเกี่ยวข้องกัน เจอเจอกันแล้วผูกพันกันอยู่ใน นะในชาตินี้นะก็ถือว่า ได้เคยทำกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมานะมีเหตุบางอย่างทำให้ล่องล่องมาอยู่ นะจำเป็นจะต้องมาเจอเจอกันผูกพันกันเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกัน ในมิติต่างๆก็ เป็นเพราะเหตุบางอย่างนั่น นะแต่ไม่ใช่หมายความว่า มันจะผูกพันแบบนี้ตลอดไป นะมันได้อย่างมากก็ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจนี้อยู่ เมื่อเราหมดลมหายใจจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ ไปผูกพันเกี่ยวข้องกันอีกมากน้อยแค่ไหน นะแต่ตราบใดที่เรายังคง ดำรงชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เนี่ย คนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเรา นะก็ มันก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้องมาเจอเจอเกี่ยวข้องกัน หน้าที่ของเราก็จะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเราอยู่ในสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้ ดีที่สุด นะอยู่ในฐานะลูก ก็ต้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด อยู่ในฐานะสามีหรือภรรยา ก็ต้องทำหน้าที่สามีหรือภรรยาให้ดีที่สุด นะพี่น้อง ปู่ย่าตายาย คนรับใช้เจ้านาย นะเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ นะทุกคนต่างล้วนมีหน้าที่ ต่อกันและกัน ในระดับที่ นะแต่ละคนก็จะต้อง ดูตัวเองให้ออกว่าเราอยู่ในสถานะไหน แล้วก็ทำหน้าที่ให้เหมาะสมนะตามทำนองครองธรรม ตามหลัก จริยธรรมพื้นฐาน นะไม่มีอะไรมากหรอกไม่ยาก นะมันมีพื้นฐานของความรับผิดชอบ แต่ละคนอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้อง มีกำกับอยู่เสมอที่เมื่อกี้บอกไปก็คือ ต้องถอดถอนความ รู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ความรู้สึกว่า คนเหล่านั้นเป็นของเราออกนะ ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนของเราอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเราแบกเขาเอาไว้ นะเวลามันแบกอะไรเนี่ยมันมันเหนื่อยมันหนัก นะ เพราะฉะนั้นต้อง พยายามฝึกวางสิ่งเหล่านั้นให้ได้ ให้เหลือแต่ความรู้สึก เมตตา นะมีความรู้สึก ผูกพันก็จริงแต่ว่า ต้องไม่เป็นทุกข์เพราะคนอื่นๆเหล่านั้นให้ได้ นะคนอื่นๆเขาก็มีวิบากกรรมของเขา นะถ้าเขา ดำเนินชีวิตผิดพลาด มันก็คือ สิ่งที่เขาเลือก ทำหรือมันเป็นเหตุปัจจัยให้เขาจะต้องเดินผิดพลาดแบบนั้น เราก็จะไม่เอาความ ผิดพลาดเหล่านั้นมาแบกไว้กับตัวเรา นะต้องมองให้ออกว่า มันก็เป็นวิถีชีวิตของเขา นะเราทำอะไรได้บ้างนะถ้าตัดคำว่าของเราออกไป ตัดคำว่าลูกของเราสามีภรรยาของเราพ่อแม่ของเราออกไปก่อน ให้เหลือแต่ว่า เราทำอะไรได้บ้างในส่วนของเราที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาความทุกข์ให้กับเขาได้ นะ ถ้าทำได้แบบนั้นเนี่ย นะมันก็จะ ตัวเราเองจะมีสติมี ความ กระจ่างในจิตใจในสมองมันจะโล่งมากขึ้น นะไม่ใช่ถูกความทุกข์ครอบงำจน นะจมอยู่กับอารมณ์ความทุกข์เพราะว่าเราไปแบกความทุกข์ของคนอื่นเอาไว้ หรือแบกสิ่งที่เราไม่ควรจะแบก ไปปรุงแต่งว่าคนเหล่านั้นควรเป็นแบบนั้นควรเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้ และเมื่อถ้าเขาไม่เป็นแบบที่เรากำหนดเอาไว้ เกิดอะไรขึ้น นะเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหม มันก็เกิดความรู้สึกขัดเคืองขึ้นมาในภายในจิตใจ เพราะมันไม่ได้ดั่งใจตัวเรา นะความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนต่างๆเนี่ย นะโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย มันเกิดมาจาก จิตใจของเราที่ ไป แบกเอาไว้ทั้งสิ้นเลยนะ ไปแบกความคาดหวัง นะ กำหนดเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็เท่ากับเรากำลังแบกความทุกข์ของคนอื่นอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เข้าไปอยู่กับโลกของความเป็นจริงให้ได้ นะว่ามองให้ออกว่าเรากำลังแบกอะไรอยู่หรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกับคนรอบตัว นะมีสติ ฝึกสติให้มี ความเข้มแข็งขึ้น นะสมาธิที่ฝึกมาเนี่ย มันจะพอช่วยเราได้นะให้เราเห็น นะเห็นตามความเป็นจริง แล้วก็พิจารณา ใคร่ครวญด้วยสติด้วยปัญญา ถอนตัวเองออกมา จากความผูกพันเนี่ย มันต้องใช้กำลังนะมันต้องใช้พลังของสมาธิ แล้วก็ใช้ นะ การ ฝึกอยู่กับโลกของความเป็นจริง ไม่เข้าไปแทรกแซงนะการฝึกปฏิบัติเนี่ย จะทำให้เรา ฝึก ถอยออกมานะไม่ไปจมอยู่กับอารมณ์ นะที่เรามานั่งฝึกดูลมหายใจ ดูความรู้สึกตัวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เพื่อฝึกถอนตัวเองออกมาจากการจมอยู่กับอารมณ์ นะเวลาไปอยู่ในชีวิตจริงก็จะต้องทำให้ได้แบบนั้นเหมือนกัน นะฝึกถอยออกมาดูเฉยๆ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวาระของมัน ปล่อยให้ชีวิตของคนที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินไป เรา ถ้าเราดูแล้วเห็นว่ามีอะไรที่ ออกลอกลู่นอกทางจะเป็นปัญหา ก็ดูเฉยๆไปก่อนนะ ใช้กำลังของสติสมาธิดูเฉยๆไปก่อน แล้วก็ ถ้าพอจะเห็นช่องทางที่จะบอกกล่าวแนะนำ ด้วยจิตที่เป็นกุศล นะด้วยจิตที่เป็น มีเมตตา ไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วเนี่ย ค่อยพูดค่อยบอกค่อยกล่าว โดยไม่หวังผลไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเชื่อเราเสมอไป นะทำหน้าที่แค่แนะนำบอกกล่าว นะ เว้นแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานที่ยังเด็กอยู่ในโอวาทอยู่ในความใกล้ชิดอันนั้นอาจจะต้องหาอุบายวิธีที่จะนะ ควบคุมให้อยู่ในความเหมาะสมแต่ต้องประกอบพร้อมด้วยเมตตานะ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับใครก็ตามเนี่ยความเมตตาเนี่ยให้เป็นตัวนำนะ ปิยวาจา การใช้วาจาที่ไพเราะ จริงใจซื่อตรงนะไม่ไม่ นะไม่ดัดแปลงไม่ปรุงแต่งอะไร นะแล้วก็ เมื่อมีเมตตามีปิยวาจาเนี่ยอะไรอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะ นำไปเองนะมันจะนำคุณธรรมทั้งหลายเข้าไปอยู่ในนั้น นะถ้าเรา มันต้องมีพลังก่อนจิตมันต้องหนักแน่นเข้มแข็งก่อน นะถ้าไม่เช่นนั้นถ้าจิตใจไม่หนักแน่นไม่เข้มแข็งเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะถูก ความ รู้สึกเก่าๆความเคยชินครอบงำนะทำให้เราปรุงแต่งไป นะบางทีก็ปรุงแต่งไปเอง ทั้งๆที่เหตุการณ์บางทีมันยังไม่เกิด นะแต่ความคิดนึกปรุงแต่งของเรามันไป มันนำไปละนะมันนำไปว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะแบบนั้นเพราะแบบนี้ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้เห็นยังไม่ได้มี ข้อมูลที่ ครบถ้วนนะมันก็สรุปไปก่อน นี่ก็มีเป็นอันมากนะ ปัญหาในครอบครัวปัญหาในชีวิต ปัญหาในสังคมมันเกิดขึ้นเพราะ เพราะเรานี่แหละ นะเพราะว่าเรา นึกว่าเรา นะต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องทำหน้าที่ นะ เพราะ เราไม่รู้เลยว่ามันซ่อนความรู้สึก อยากได้ ในจิตของเราเอาไว้ อยากให้ เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้ อยากให้เป็นไปตามที่ตัวเราปรารถนาอยากได้ ทั้งทั้งที่ นะในความเป็นจริง นะคนเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเราเขาก็อาจจะไม่ได้อยากแบบนั้นก็ได้นะ นะเพราะฉะนั้นเรามาฝึกจิตฝึกใจให้เข้มแข็งนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ ถ้ากำลังเจอปัญหาอยู่ปัญหาชีวิตอยู่เนี่ย เราก็จะได้ นะมีกำลังที่จะไปเผชิญหน้ากับมัน โดยเฉพาะเผชิญหน้ากับจิตของตัวเราเองที่จะไปรับมือกับสิ่งต่างๆนะแต่ถ้าชีวิตเรากำลังปกติดี อย่างน้อยเราก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะเพราะเราไม่รู้หรอกว่า อนาคต นะแต่ที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้เนี่ย เราจะต้องเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะก็เตรียมความพร้อม ให้มันนะ ให้มันพร้อมเสมอ นะเพราะฉะนั้นมา อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ อยู่ด้วยความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ไม่มีอะไรหรอกที่จะอยู่ถาวรมั่นคงตัวเราเองก็เช่นเดียวกันวันหนึ่งก็ต้องละจากโลกนี้ไป ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในขณะจิตนี้ในขณะปัจจุบันนี้ นะถ้าทำปัจจุบันได้ดีที่สุดแล้ว นะเวลาที่เหลืออยู่ทั้งชีวิตมันก็จะเป็นแต่ปัจจุบันที่ ดีนะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแต่ฝ่ายเดียว นะฝึกปฏิบัติกันไปนะเจริญพร